ครับสวัสดีท่านผู้ชมยามเช้านะครับผม เนี่ยฮะหมายเราข้างหน้าเนี่ยหลังต้นกล้วยนะฮะ นี่หมายแล้วที่เราเคยดักหนูครับตรงนี้ แล้วเราก็มาลงอะไรบน นี่ครับหมายนี่ดูดิ หมายน้อยๆแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะ นะฮะ อย่างแรกเราอยู่ตรงนี้เลย ว้าย มีหรือเปล่า อุ้ย เหมือนมีนะ เหมือนมีนะ มีท่านผู้ชมโอ้ยใหญ่แล้วใหญ่เลยใหญ่เลยอุ้ยนั่นนั่นดูเสียงดิ ดูเสียงครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหโอ้โหมาแล้ว มาแล้วครับหนึ่งตัว มาแล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนเท <laughs> มาแล้วครับ หนักเลยแหละครับ ท่านผู้ชมหนักเลยละครับครึ่งโลแน่ๆครับตัวนี้ หนักเลยหนักเลย ไหนล่ะอันนี้เราลงมาได้วะ อ๋อนี่ครับนี่ครับ มีเปล่า อันนี้ อันนี้มีเปล่า คุณคุณไม่มีนะท่านผู้ชม ไม่มีครับอันนี้ ไป เราต้องเดินข้ามฝั่งนู้นครับผมท่านผู้ชม ได้แล้วตัวละตัวแรกก็ได้แล้ว อุ้ย ดักไว้สามอันหนึ่งครับไม่กล้าเข้าไปข้างใน กลัวจะเป็นบ่อเข้าครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นบ่อเข้านี้แหละ ดักเกชายไม่กล้าเข้าไปทางนู้นครับ ทางนู้นก็น่าจะมีอยู่ นี่ครับอันนี้ ไม่มีฮะ เฮ้ยมันเข้าวันเดียวเหรอ เองฮะ ไปครับผมไปใหม่ต่อไปครับอันเดียว ต้องตานใหญ่สูงนู่น เดนะ ต่อต่อต่อ ครับผมอันนี้ต่อ อืมเมื่อกี้ลุงเขาว่าผมเจอเจ้าของนาแหละที่ผมดักกันละ ไอ้ไม้เมื่อกี้ยืนคุยพัก เขาว่าตรงนี้แหละครับ เนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหตอนที่ว่าน้ำมันแห้งฮะ เขาบอกนี่ครับอะไรวะ โคตรเยอะอะไรปลาไหลเขาว่างี้โอ้เขาขุดกันอะ โอ้เป็นทักเป็นทั่งเขาว่าแล้วมันจะเลื่อยพวกมันเนี่ยเพื่อพื้นเลือพันเนี่ยพวกมันเนี่ย <laughs> จากแวนเดียวแล้วครับผมอยู่เปล่า อันนี้ผมหลันผม อยู่เปล่า อยู่ครับ เออท่านผู้ชมไม่น่าจะมีตัวเลือดน้อยเลยนะ เขาเล่นขุดกันไปแล้ว ผมปักก็ปักขุดก็ขุดโห ยอด ไปครับดูอีกที่ตามอันหมด ผม ก็ ผลงานก็ได้ตัวเดียวแล้วครับผมผมรู้แล้วว่ามันไม่เข้า ไอ้ป้ากระบอกอะที่ข้าวปะ ผมมาทำมาไหม้ไง ทำมาไหม้อะ แล้วทีเนี้ย กินน้ำยามยังอยู่เลยครับน้ำยากันซึมฮะน้ำยากันซึมพวกพวกทำก่อสร้างอะครับที่ว่าชาปูนใช้อะไรครับผมไปเอามันมา กินรู้เลยกินออกเลยครับผมกินน้ำยามอยู่ผมไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลย ที่ว่าเดี๋ยวต้องไปแช่น้ำนะครับแช่แล้วล้างไหม ว่าแล้วทำไมมันไม่ค่อยเข้า ใช้มันละนั่นไงปากนั่นนะครับ นี่ครับผลงานเรา ตัวใหญ่ครับผมท่านผู้ชมตัวเดียวแต่ตัวใหญ่ครับนี่ครับ ดูครับท่านผู้ชม ตัวเกือบโลแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยจะเข้าไปทำไมอะ โอ้ยไอ้ล่าไม่เหลือมโอ้โห ดูดิ โอ้เดียวโคตรใหญ่อะท่านผู้ชมดูดิ ใหญ่อะครับครึ่งข้อโลอะ โอ้โหหนักบอกอึกเลยอะ โอเคครับเราก็มาเจ็ดกระบอกเราก็ได้กระบอกเดียวก็ยังดีครับดีว่าไม่ได้เลยฮะ เราก็รีบมาหน่อยรีบทำรีบมาไปหน่อยไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยครับ ดูดิ ตัวดิ โอ้โหเนี่ย โคตรใหญ่ครับ โอ้โหเลย ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ subscribe ด้วยนะครับผมก็ นี่ไม่ได้มองว่าสองตัวครับตัวเดียวนี่แหละครับใหญ่ๆครับผม ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อืมอย่างใหญ่เลย แจ๋วเลย ตัวเดียวก็คุ้มครับผม